เมนูอาหารไม่อย่างแน่นี่
เมนูอาหารอ่านเอามีตาบอ
ว่าบอกจะสิ
ร้านนี้มีต้มแซ่
ต้มแซ่บ
ฟังดีๆ
มึงอ่านแม่มึงจะได้ว่าต้มแซ่บมึงเบิ่งดูไหมโทษมันอยู่ใส
มาบินหาเมมันหยังโนก
มาเกมมึงเขียนแม่มึงแนวไหนแจ็คว่าต้มแซ่จังสิ มึงสมกับกูส่งไปแล้วไปเรียนเนาะ
ไม่เอกกับว่ามีบอไปไม่กับว่ามีกูก็อ่านว่าต้มแซ่ตัวตัว
อันต้มนี่ใส่ไม่โทษน้ำลาน
เอา
เอาดึงลงมานี่
เอามา
อย่าปึกไหล
ประหยัดโพด ตำกุ้งโสโดด
ตำกุ้งสด
กุ้งสด
เบิ่งเบิ่งกูเฮ็ดว่าเป็นจะเฮ็ดเมียไม่หยัง
กุ้งสดแต่กุ้งกุ้งสดร้านฉันหางไหมทุกตัว
มึงใส่มาหาพอมึงสองตัวบุญตัวเด็ก
กูย่านบ่คัก
มึงบินหาแม่มึง
ตำหัวหมอย
หัวหอย
มึงอ่านจากไหนว่าหอยมึงก็อ่านคือกูอ่านในเปียง
แม่มึง ว่ามามึงมาใส่เปียงตายมันเถอะ
เอาก็เห็นของเจ้าดูเมีย
ของกูแม่มึงจังไหน
โอ้ยหัวหอยก็ว่าหัวหอยแก่เด้อโอ้ยลูกกูก็ไปกวนลานเขามึงจะกวนลานเขาอยู่ตัดเจ้าของในเปียงมึงมาบอกยากแท้
แม่นกผู้ไหนมาบินตำนาตำแล้วก็มีดฟันคอมันตายได้นี่
มึงอย่าเด้อนกข่อยเด้อหนึ่ง
สั่งสั่ง
ตำสุกรยกเอามันยังตำสุกรยก
ตำหมูย่อ
หมูย่อครับว่าหมูย่อสุกรยกพอนะ ตำมั่วตำซั่วตำแตด
ตำแตง แตง
แตงใสมันเป็นดอเด็กเนี่ยมันเป็นง้องูได้นี่
เอาลูกอีไดเอาหมึกน้ำเงินมาเขียนต่อให้กูหัน กูคือว่าเคยใช้สีน้ำเงินจักเทีย
ว่าเป็นลานคุณที่ประกาศเช่นเงินเต็มอยู่บุญ เบิ่งก็ไปถามร้านนี่ก่อน เอา เดี๋ยวเบิ่งดูแม่ขาว่าเป็นตะเบียกับดอกกระเยียเถอะ
หิมะไม่ไงไม่ซื้อนี่ตับบักฮวงหันโคกละสามสิบบาทนี่จะแม่งขายถือโพดจ้า
เออเดี๋ยวข่อยข่อยเบิ่งก่อนข่อยเบิ่งเมนูอาหารก่อน
เออเรียกเอาโลดเมนูนั่นน่ะ
เมนูอาหาร
เออ
ตำปูไม่ดองเอาเพิ่งบอกกูฮักแม่ไม่ว่าบ่ดองไปบ่ดองซะก่อนจังตาม
ไม่ เอากะยังมาต่ำบ่ดองเนาะต่ำปูโสด
เออ
ตำไทยไหมนะกูสิจักนะมึงติบัดเนี่ย
กะยังมาเมนูเนาะ
เออ
ตำลาวจริงๆนะจ๊ะอ้าว
เอาซื้อเมนูสิเรียกนี่หยังกับข้าวเรียกทอ
ตำป่าไม่มีเลยเนี่ย
จะมีคนได้
ตำมั่วก็เคยตามโอ้ย อันทุดไทยมันยังนี่อ่ะตำก็ตำเอ้ยพะนะ
เออตำกะตำสละ
เมนูอาหารคือโบราณขยันเด็กน้อยยี่ห้ามึง
เอา